มาครับพี่น้องมาเนี่ยเบ้ยมาเนี่ยตำถั่วพี่น้องเพิ่นว่าถั่วปีพี่น้องตำถั่วปีพร้อมปิ้งกบครับเบ้ย เฮียพี่น้อง
เอิ้นบ้านเฮาโลด
ปูนปูนที่เมืองพี่น้อง
ถั่วแหล่ ใส่เบ็ดจ้ะ
จังพี่น้อง
ว่าสิต่วยออกก็ได้เนาะพี่น้อง
เรื่องอาหารอีสาน สวัสดีครับมิตรแดนไฟที่คุณหอดสู้ขุสุขคนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ้ยจุ๊ผักจ้ะ
มาครับพี่น้องมาเนี่ยเบ้ยมาเนี่ยตำถั่วพี่น้องเพิ่นว่าถั่วปีพี่น้องตำถั่วปีพร้อมปิ้งกบครับเบ้ย เฮียพี่น้อง
เอิ้นบ้านเฮาโลด
ปูนปูนปูนปิ้งกบครับพี่น้อง
ถั่วแหล่ พี่ซิกเนเจอร์
ภูมิใจเสนอฮะพี่น้องครับแซ่บๆกันครับ
ปลาไหล ปลาไหลจ้ะ
ออกมันกันนะ
ปลาไหลใส่เอง
กับมือ
ครับ ปิ้งปลาไหล
มันกันนะพี่น้องเลย
พระเอกนางเอกเฮานี่นี่นี่ปลาไหล
ไอ้ยา อู้กรอบดีครับ
ปลาล่องมันกบพี่น้อง
มันจะพระยังครับ บึ๊บ นี่เป็นนี่สักเกิน
ปิ้งใหม่ๆหอมๆเลย
ซิม
สดๆ
เมืองพี่น้อง
ใส่เบ็ดจ้ะ
โอ้
เป็นหยัง
แซ่บแล้ว จังพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ สุดยอดพี่น้องเอ้ย
ใส่เบ็ดอันเมื่อ คืนก่อนนั่นเด้ ปลาไหล3ตัว
อย่าพี่น้อง
ขึ้นเนี่ยตัวเดียวจ้ะปลาไหล
จัง แซ่บครับ ตำถั่วเผ็ดๆจ้ะ
มันเข้ากันเด้ ปลาไหล ตำถั่ว
กระดูกก็มีครับ
บ้านเฮาก็เอิ้นบักถั่ว ถั่วแหล่
ก็แหละ ครับน้ำตาล่าง
บ้านเขาเจ้า เอิ้นบักถั่วปีค่ะ เคยเห็นแต่บักถั่วปีแบบว่ามันเขียวๆเนาะ
เกิดน้ำคิงหัว
มันโดน
มันเป็นหน่วย
มันยังเป็นหน่วยแหมถั่วปีมา แต่ว่าอันนี้มัน2 เดือนได้กินอยู่
ปิ้งกบครับ กรอบดี
ปลาไหลข่อยบ่ได้หรอก
ปิ้งจนแห้ง
อีหยัง
ครบ
มันแห้งไปแล้ว มาเปลี่ยนตื้มอีก ผมนี่นั่งแป๊มให้ มาบ่ ปลาไหลไข่ นุกเขาไหลขึ้นแล้วเขาปากกับบ้าน
แซ่บไป
เริ่มเสียอยู่ เกลียดเจ็บปากก็เด็กหน่อยเด็กไปกันได้ มันคือตัวออกกระไดเนาะพี่น้อง
เรื่องอาหารอีสาน
มันไปทอดอีก กรอบกินได้หมด
ไม่อยากกินได้ด้วย
อย่างนี้ดีนะ
เดี๋ยวหัว ตำเลยเสียบนั่น ทวน โดกโดกไปหน่อย
ช่วงนี้ที่กินแต่แบบว่า อาหารบ้านๆเฮา หาเองได้ ตาม ตรงหน้า
นอน ผักบุ้งครับ
บางคนเพิ่นไปอยู่ กับคนบ้านเฮาล่ะมันไปอยู่ไกลเพิ่นก็ คิดอยากเนาะ ปิ้งปูปิ้งปลา กินฮอดบ้านของตัวพี่น้อง
นั่น
ก็พอจำแม่พาอยู่พากิน พาหา
มัน เจ้าเจ้าเลย
ฟังใหม่ ตัวพอดีกินเลย
ผสมชาแนลมักคักเลย
มาเด้อปู ข่อยเอิ้นปูเด้อเนาะ
แม่น
เอิ้นข่อยเอิ้นลุงกะ
ปู
ปูสมชาแนล ไปเสยมา
หีบที่สองพี่น้องเอ้ย
เอา
จด
น้องข่อยก็ สิหมดเหรอ
มาเรากินเนาะ
เจ้ากินจ้ะ
บ่
เครื่องหัวตัวเดียว เอาหางให้ข่อย
เออ
หัวใจจิ้ว
มันจิ้วเจออยู่นี่
มือแสบๆ
เชียร์พ่อครับน้อย
แลกกัน
กบ
ก็มันจะป้นแสบแบบเพิ่น
ครับเออป้นกันตัว
ป้นแห้ง
เป็นกบย่างครับกบย่างเอามาปิ้งอีก แดดฝนนะพี่น้องแดดนั่นเถอะ
แดดเขียว แดดงามของงาม มันตกดูแท้
ตกนะมันเป็นก้อนหินฟ้าต่ำๆมันแดดเขาเคี้ยวเพิ่นบ่ซื้อปุ๋ยมาใส่หรอก
แต่ว่าควรข่อยแท้ หยอกกับบ่ได้
อ๋อ ไม่ดีอ่ะ เบ้ข้อเช่นนั้นเนาะ
ผู้เฒ่ากันพาว่า ยาเฒ่าเขียว หม่องกระถอกแล้ว
ตอนแรกขอดอ
ได้เขาดอเฮา
เขาเจ้า
เอ้าเขาดอติ
งานเขาที่หา
เดี๋ยว วงในบ้านเป็นหยัง
ไม่สอนด้วยกัน
มันมีน้ำมันบ่สอนง่ายเลย มันแก้ง่าย แต่ว่ามันสิเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ
น้ำบายน้ำบาย
มันหนูจังเป้งปลา ต้องปลา
คืออาหารอีสาน ครบปลาหน้าน้ำ
ปูปลาหน้าน้ำ
นั่นละ ตำยำได้แซ่บอย่างนั้น
มันยังจิตแท้
จักเหรอ กัดกันเดี๋ยว
มันหน่อยไปยัง27ดีใจนำผู้ใดเงินหมื่นเด้อ พี่น้อง เห็นในคลิปไหม อัน ขี่รถแต่ซาเล้งไหม รถที่แต่งซาเล้ง
ยัง
เพิ่นได้ตู้เย็น เพิ่นได้ตู้เย็นแล้วเพิ่นก็ได้ข้าวสารไว้เต็มคันรถเลย
โอ้ย
บางเที่ยบางอาจจะได้หลายบาทอยู่นะ
แม่ง
มันดีเลยได้เป็นซื้อแนวหั่น
เราคนมันก็ได้งัว
มีประโยชน์
แม่น ถึงว่าเป็นตัว <coughs> ดีใจนำครับผู้ใดได้ ทางนี้บ่ทันได้พี่น้อง
เมื่อได้รอต่อไป
รอต่อไป
เอ้า
ผู้ใดได้เงินหมื่น ดีใจนำแล้วพี่น้อง จะขอนำผู้ละพันละพันเนาะ
ไปขอเพิ่นเฮ็ดหยังเจ้าเพิ่นสิได้อยู่ สมมุติว่าเราได้เจ้าสิเอาหยัง สมมุติเด้
ถือค่อยจอน
นั่น <laughs> ไปซื้อก็ซื้อเลขถึงสิใครแหน่
อะไรค่อยดอนเนาะ พ่อแม่เพลูกต่อไป เป็นทุนเป็นห้อนต่อไปตัว
แต่ว่าได้หลายกว่าเก่า มันสิขึ้นบ่ล่ะงัวควาย
ครับขึ้นบ่ขึ้นกระทั่งเราจะได้เลี้ยงพี่น้อง ไปขี่ใส่ไร่ใส่นาก็ได้
อันเดี๋ยวฝุ่นมันเนาะ
นั่น
ได้อยากเลี้ยงอะ
มีความสุขแบบหนึ่งเด้อ คันแท่หน้ากับเปลี่ยนตัดไม้มัน ไอ้ฝุ่นใส่หน้าพอ ใส่ผักนำ
เป็นถาดกล้วยติ
แม่นถากล้วย
เจ้าของร้านก็อดเอา ว่าแต่มันสำบาย
มีความสุข
กินแล้วก็นอน
นั่น
นอนน้ำตำ
พอเวลาก็หอบหญ้าไปให้ เฮ้ย จะนายเนาะ
ทุกคนเจ้าของ
ถูกมันเจ้าของ
สำบายเหมือนกล้วย
ลำบายมันกล้วย ไปหาหมอเจ็บเอวมันเจ้าของปวดหลังแบกหญ้า ฝนตกตกแบกลงมาซะมันน้ำขวยหมดแดงมันเลยกองหญ้าพี่น้อง
อันคือว่าความสุขเอา
จักเป็นแบบไหนพี่น้อง เห็นมากินหญ้ากินหยังก็มีความสุข
คนมันมักมันเป็นสัตว์อะไรปุ้ย คนที่บ่มักเนี่ยอิหยังมันก็ผิดนะ
แม่น คนมันมักเว้ยขี้คร้านเกี่ยวหญ้า
บ่เข้าใจ
มันตกฟ้าลงเอ้ย ครับคือหญ้ามันใส่มัน มันเลี้ยงกัดกินกัดขาให้ไวครับ
ยามมันแล่นน่ะ หามันแนวบัดนี้
เออ
มันขายมันหมดอยู่
มันจะ คนเฮามันบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> แต่เมียนอนนำกันยังด่ากัน บอกง่ายแต่ลิ้นอยู่ในปากเขายังกัดพี่น้องเลย เอาว่านี่อิ่มเหมือนปิดกว่าครับ
ข่อยบ่นั่น เขาบ่เอิ้นด่าเด้
และปล่อย
ข่อยบ่เคยปล่อยเจ้าหรอกปุ้ยเจ้า
มั่นใจ
พูดบ่เพราะ
มั่นใจ
ข่อยเคยว่าให้เจ้าอั่น
ใครอยู่บ่เปลี่ยนชื่อ
คักๆบ่ตาหนาบ่
<laughs> นี่วางกัน เว้ย คลิปนี้ครับพี่น้องเป็นถาดกล้วยครับ <laughs> เอาจากนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับรอบหนึงกับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักจุ๊ผักครับพี่น้องมื้อนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับมื้อนี้ตำถั่วตำถั่วพร้อมปิ้งปลาปิ้งกบครับพี่น้องและเป็นถาดกล้วยเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้มาซ้ำนี้ครับคลิปหน้ามาใหม่ครับ สวัสดีครับ
ความฝันเล็กๆเล่าพี่น้อง
อยากได้อยู่
กล้วยดอนหน่อยๆ
มาหน่อยแล้วแม่ใหญ่ละ